สวัสดีครับอยู่กับผม BrightPatalon นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปที่ตลาดปลาบางแสนนะครับ ก็ เราจะไปกินอูนินะฮะแล้วก็เป็นหมึกสาย ซาชิมินะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูนะครับผม ชุดละร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนๆนี่ อ่า
เดี๋ยวดูตัวมีไข่ให้พี่ แต่ดู ชอบมีแต่ตัวเล็กตัวเล็กมีไข่
อืม มันก็แล้วแต่บางตัวพี่ว่ามีไข่
ใช่ครับพี่แล้วแต่บางตัวเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไข่นี่สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับเพราะปกติอะผมจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบแต่ว่ามันเหลือสามตัวละ
อ๋อ
ก็อยากจะขายออก
มีไซส์เริ่มต้นร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่
ร้อยห้าสิบครับ
งั้นผมเอาไซส์
สองร้อยห้าสิบ
อ่าผมเอาไซส์สักสองร้อยแล้วกันอะสองร้อยตัวหนึ่ง
ได้ครับ
นี่ของมาม้าได้ละเป็นอูนิ อันนี้ของของป๊าป๊า นี่พี่เขาช้อนขึ้นมาแล้ว หนีแล้วหนี
ครับ เรียบร้อยครับ
อืม <laughs> เจอดูปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึก
อืม
เซนเซอร์ไม่ต้องไม่ต้องไปใช้มือดิ
ใช่ครับ
ใช้เซนเซอร์
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องจับคอยจับเพราะว่าบางทีมันก็
ฮะ
สะอาดดี
อันนี้คือปากเขาครับ
ฮะ ปากมันคมนะเอาออกก่อน
ใช่ผมเป็นเป็นเหมือนปากนกแก้วอะครับ
ฮะ
ใช่อันนี้ครับ
ไซส์นี้สองร้อยนะฮะที่บางแสนผมว่าไม่แพงนะพี่
ครับ ใช่ อันนี้ก็จะมีอ่าน้ำจิ้มก็จะมีสามแบบนะครับ
เจอ ครับ
มีซีฟู้ด มีโคชูจังแล้วก็โชยุวาซาบิครับให้ให้ลูกค้าได้เลือก
ฮะ อ๋อ ผมขอเอออันนี้เลือกหรือว่าได้หมดเลยพี่
อ่าถ้าถ้าปกติแล้วก็จะแถมเป็นซีฟู้ดให้อยู่
อ๋อซีฟู้ด
แต่ว่าถ้าแบบต้องการพวกอ่าวาซาบิโชยุเพิ่มหรือโคชูจังก็ได้
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ลอง
เคยแต่โชยุวาซาบิแล้วก็ซีฟู้ดอ่า
ใช่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ลองสองแบบครับ
อ่าขอบคุณมากครับผม
ได้ ตามหนึ่งนะครับ
นี่ร้านพี่เขาเปิดมาประมาณสองอาทิตย์นะฮะ วันนี้ของน้อยนะพี่บอกพายุ
ใช่ใช่ครับ
พายุมันเข้าไง
เข้าครับ
อ่า
ก็เลยได้ของมาน้อยหน่อย
ปกติก็จะมีพวกหมึกย่างหมึกอะไรมีเหมือนกันนะแต่เขายังตั้งร้านไม่เสร็จนะ
ใช่ครับ <laughs> เพราะว่าจะเปิดร้านประมาณสิบโมง
เจ้ยกลับมาก่อนลูก เจ้ยคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเล่นทรายกัน นี่อันนี้อูนิ ชุดละร้อยยี่สิบบาทนะอ่าพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาแกะมาแล้วไข่มันน้อยเนี่ยเขาก็จะเพิ่มให้เอามาหมูแกะเลยแป๊บนึงนะคะเจ้าเอ๋ย
อืม
อ่า
อุ้ย
โหเอาช้อนเลยใช่ไหม
อยากลองกินเปล่าๆก่อน
เออ ดูได้คาวไหม อ๋อเป็นไง
ไม่คาวเลยนะ
เราไม่คาวเลยใช่ไหม
อร่อย ออกออกเค็มนิดนึงอ่ะนิดเดียว
เออ
น้ำทะเลมั้ง แต่อร่อยเลยอ่ะ
นี่
อร่อยเลยแหละ
หมึก
ชอบ
ยังดิ้นอยู่เลย
ต่อไปลองจิ้มอันนี้
หมึกสาย
โชยุวาซาบิ นี่
เออ
อืม เฮ้ยอร่อย
อืมหมึกสาย อ่าอันนี้แถมซีฟู้ดมาแล้วก็เป็นซอสของเกาหลีนะแต่ว่าโชยุวาซาบิเรามีของ
อืม
นี่เลย มีของร้านอูนิ
เฮ้ยอร่อยมาก โอ้ยเจ้าเอ้ย อื อืม
หมดแล้วค่ะอันเนี้ย เป็นซีฟู้ดมั่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นซอสของเกาหลี เดี๋ยวค่อยลอง ซีฟู้ดอ่ะ ฟู้ดเยอะๆอ๋อ อืม ลองด้วยเนี่ย อืม ชอบโชยุวาซาบิมากสุด <laughs> เขามาถ่ายอะไรกันวะใครอะนะ
อ๋อขายน้ำขายอะไรอย่างเงี้ยแน่เลยมานั่งกินแถวนี้
เขาคือใครอะ นี่ไง ไม่รู้ไปแล้วเรา เอ๋ เอ๊ะอยู่ไหนวะอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่เองอยู่นี่เองไปไหนแล้วเจ้าเอ๋ไปไหนละเอ้ยอยู่นี่ไง อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไปไหนละไปไหนละ หายไปไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย เจ้าไปวิ่งตรงนู้นป่ะ โน่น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  ฮัลโหลอ่ะไปแล้ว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  แหมนั่งแช่เลยนะ นั่งแช่เลยนะ
มันกินอย่างเนี้ย มันไม่เคยกินทองหยิบทองหยอดอ่ะ
คือ <laughs> มันขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย กินทองหยิบทองหยอดใหญ่เลย
อุ้ยมันกินแบบมันกินแบบปุ๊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 บเลยอ่ะ
มันเอาไปกินข้างบนแล้วเจ้าเอ๋ย
ปุ๊บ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 เลยน่ะ
<laughs> เอาไปกินข้างบนแล้ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะ